การที่เรามาเรียนที่เนี่ยเราจะได้เจอคนหลากหลาย ไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตาม หรือว่าอายุเท่าไหร่ก็ตาม เหมือนได้แลกเปลี่ยนความคิดได้เห็นมุมมองที่แตกต่าง มุมมองของ junior กับ manager มันก็จะคนละมุมมองกันเราก็จะเห็นมุมมองที่กว้างขึ้น ค่ะชื่อขวัญนะคะ เป็น Sales and Marketing ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ Data มันคือพื้นฐานของการทำงานค่ะ ถ้าเรามีข้อมูลที่พร้อม เราก็สามารถนำเสนอข้อมูลให้กับผู้ฟังได้อย่างมั่นใจ แล้วก็ผู้ฟังค่ะเชื่อถือในเรื่องที่เราหามาได้คอร์สนี้มันไม่ได้สอนแค่หลักการเขียนโค้ดหรือว่าเครื่องมืออะไรพวกนี้อย่างเดียว มันสอนในเรื่องของ logic ในการว่าวิธีคิดในการจะหาข้อมูล วิธีคิดในการจะสื่อสารแคมเปญหรือว่าโปรเจกต์ต่างๆ ให้กับหัวหน้างานของเราอะค่ะ มันต้องมีข้อมูลมา support ถ้าเราไม่รู้วิธีการหาข้อมูล ไม่รู้วิธีการนำเสนอ มันก็ทำให้การ present หรือการสื่อสารมันยากขึ้นไปอีก เลยทำให้รู้สึกสนใจ แล้วก็อยากจะมาเรียนรู้กับตัว Data มากขึ้นค่ะ ประทับใจทุกส่วนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นครูผู้สอนเพื่อนร่วมคลาสหรือแม้กระทั่งเนื้อหาค่ะ แม้กระทั่งเพื่อนหรือว่าครูที่มาให้ประสบการณ์กับเราอะค่ะ ก็มีประสบการณ์มี position มีการทำงานในหลากหลายสายงานทำให้เราได้เปิดโลกเปิดมุมมองใหม่ๆ ในการเรียนรู้มากขึ้นค่ะ การที่เรามาเรียนที่เนี่ยเราจะได้เจอคนหลากหลาย ไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตาม หรือว่าอายุเท่าไหร่ก็ตาม ก็เนี่ยค่ะ ก็ได้เพื่อนแล้วก็เหมือนได้แลกเปลี่ยนความคิดได้เห็นมุมมองที่แตกต่าง อย่างตอนนี้เราเป็นเหมือน junior มันก็จะมีทั้งคนที่เป็น junior เหมือนกันมาเรียน หรือว่าเป็น manager มาเรียน มุมมองของ junior กับ manager มันก็จะคนละมุมมองกันเราก็จะเห็นมุมมองที่กว้างขึ้นค่ะ